เอาละเราเจอกันรอบที่3แล้วนะพ่อค้า คุณมีอะไรมาขายผมบ้าง เฮ้ย มีหมีดำ เดี๋ยวนะเป็นหัวใช่ปะ700ได้เลยใช่ไหมคือผมก็ไม่อยากล่าสักเท่าไหร่ได้อะผมยอมเสีย700เพื่อ หมีดำมานะ ผมยอมจ่ายเลย มันจ่ายยังไง เฮ้ย โอ้หรือว่าเอามาขาย เราไม่ได้ซื้อใช่ปะ เดี๋ยวนะหรืออะไรยังไง แป๊บหนึ่งอันนี้มีเข่า เฮ้ย ตลาดมืดไม่ได้รับซื้อหรือไม่ได้รับขายใช่ปะ คือผมอยากได้เจ้าเนี่ย ไม่นะ โอ้เขารับซื้อครับ รับซื้อในราคาที่โคตรจะแพงอะ ผมรู้แล้ววิธีปั๊มตังก็คือเราสามารถปั๊มได้จากพ่อค้าตลาดมืดนั่นเองนะครับ ก็คือเราขายในช็อปเราอะมันก็คือได้ราคาแค่ราคาตามเนื้อนี้เฉยๆนะครับแต่ถ้ามาขายตลาดมืดปุ๊บก็คือ มันจะได้เยอะ งั้นผมต้องรอใช่ป่ะอันนี้หัวหมูป่าผมเพิ่งได้มา
Goodbye.
สรุปเราคง
Hello.
ทำการตกลงกันได้แค่นี้นะโอ้โหได้600แต่บอกเลยหัว
Good luck.
หมีอะได้ยากนะครับ ผม เข้ามาฟาร์มแล้วรอบนึงแต่รู้สึกว่าจะได้ยากขนาดเนื้อหรือหนังอะไรนี้ยังได้ยากนะครับ แล้วก็การฟาร์ม เต็นท์เนี้ยจะเจอ หมีบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็2เต็นท์ล่างนี้ไม่เจอเลย แทบจะไม่เจอสัตว์อะไรเลยนะครับอันนี้เป็นกวางคือ ไม่อะเดี๋ยวผมต้องสะสม หมาแล้วก็ชิ้นส่วนไป หาพ่อค้าดีกว่าใช่ ก็คือตอนนี้คือผมกำลังตามเก็บไม้เพื่อไปอัปเกรดลงนาเราเผื่อมันจะ มีของอะไรให้เราใช้เพิ่มเติมหรือแบบซื้อขายอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะตอนนี้ คือของแต่ละชิ้นราคาโคตรแพงหลักหมื่นอะแล้วเราหาตังค์ได้แค่ไม่ถึง100ด้วยนะฮะ ต่อวันอะ โอ้ถ้าฟาร์มจริงนี่ เป็นระยะยาวเลยนะ <laughs> โอ้กว่าจะจบ โอเคได้ไหมเดี๋ยวผมไปลองดูที่บ้านก่อนแล้วกันนะว่าไม้ที่ผมเอามาอันนี้มัน เยอะหรือเปล่า มีอะไรแถวนี้ใช่ไหม บ้านไม่ค่อยจะมีสัตว์อื่นนะ บ้านเราโคตรจะสงบไม่มีอะไรบุกรุกเลย ดูดิแบบหนังคือผมเก็บไว้เยอะ <laughs> ก็คือถ้าไปขายกับพ่อค้าตลาดมืดปุ๊บก็คือ มันต้องใช้หัวด้วย หัวหมาป่า เราน่าจะเก็บสะสมไว้เมื่อกี้รู้สึกจะมีแค่กวาง กับหมีนะฮะ ชิคเก้นไกล ไม้แพงครับได้เท่าไหร่ครั้งละเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นี่ เอานี่ครับไปเลย เดี๋ยว อันนี้มันโอ้ใช่50ไม้แพง50เลยเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วประเด็นคือมันซ้อนกันไม่ได้เหรอ โอเคซ้อนได้50เนี่ยนะ จะไปเก็บยังไงให้มันพอเนี่ย โอเคตอนที่ผมเลื่อยได้ตอนนี้ก็คือ20นะครับ20ไม้แพง <laughs> แล้วเหลืออีกตั้ง30ผมจะไปเดินหาแถวไหนให้มันครบนี่ เอ้ย เอาเดี๋ยวนะกระสุนผมหมดเดี๋ยวเอ้ยเอามันเดินช้าเฉย เฮ้ยมันตกใจผมบ่ เป็นกวางพันธุ์ใหม่ฮะ กวางเรนเดียร์ <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ได้หนังเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ติด ไปไหนละไปไหนละ เอ้ยมันชน ข้าจะไม่เองหนีหรอกนะ ไปเร็วจัดเลยเอ้ยไม่ ไปไหนละ เฮ้ยมันหนีเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกินอะไรก่อน โอ้รีโหลดก่อนเฮ้ยมันไปไหนอะ เมื่อกี้มันจะวิ่งอยู่นี่เลย หรือว่าผมยิงแล้วมันซีมองเด้งลง มันไปไหน ไปไหนกันแม่ นู่นรอยเท้ามันไปนู่นนะฮะ ว่าน่าใช่มาทางนี้แหละ ไปนี้ เราต้องได้เขามัน แต่ประเด็นคือมันจะได้ไหมเนี่ย ผมมาหาไม้นะไม่ได้มาล่า แต่เมื่อกี้ได้แค่หนังนะรู้สึกผมจะยิงแบบกระสุนมันเป็นกระสุนที่แบบ ยิงหลายนัดนะทำให้แบบ พวกบางทีเราก็มันก็ไม่ drop ให้นะครับเราต้องเลือกกระสุนแล้วก็เลือกปืนให้ดีสำหรับการล่านะไม่งั้น คุณก็จะไม่ได้ของที่คุณต้องการ เนื้อหรืออะไรแล้วก็คุณก็จะไม่ได้นะอย่างเช่นเขาด้วยถ้าคุณยิงโดน เอ้ย ไปไหนละ หนีเหรอ จะพึ่งดี ยังไม่ได้ตัวเองเลยนะ เดี๋ยว โอ้ผมเพิ่งยิงโดนนัดเดียว ต้องได้ให้ได้อะโอ้มันไปไกลแน่เลย โอ้โห น่าจะโดนโอ้ช็อตเลยครับ headshot บอกเลยว่าคุณไม่ได้หัวแน่นอนนะช็อตนี้อะ นั่นไง ตอบยากกูแล้วครับ ไม่ใช่ ไร หมูเดี๋ยวไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับนี่ เฮ้ยเยอะเลย ไอ้นี่นิ่งแล้วนิ่งแล้วโอเค เอากระสุนหมดใจเย็นพี่ไอ้นี่มันตายแน่นอนโอเคเดี๋ยว เอาไอ้นี่ก่อน จะไปไหนเฮ้ยนิ่งนิ่งนิ่ง กระสุนเหลือไปเนี่ย อ้าวกระสุนหมดทุกนัดเลย มีไหมมีไหมมีไหมโอเค reload reload มา3ตัวเลยครับโอเค2ตัวที่เราจะได้หัวหรือเปล่า โอ้ไม่ฮะแค่เนื้อคุณก็หายากเร็ว เมื่อกี้มา3เลยแต่ผมเก็บได้2นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> โอ้ มาเยอะเลยครับนานๆทีเจอนะ แล้วก็แบบตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันไปไหนละมันเดินชนผมเลยอะแล้วก็ไป เฮ้ยมีระยะใกล้เลย เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหน เฮ้ยโดนโดนโดน อย่าหนีสิครับพี่หมี เองต้องไล่ล่าพวกข้าสิ วิ่งเร็วโอ้วิ่งเร็วจัดเลย นะเฮ้ยมันจะหมูนี่หว่า หมูหรือหมาป่า เฮ้ยไม่ใช่หมีมันไปเรียกพวกมันมานะ เมื่อกี้มันขึ้นบอกว่าแอตแทกเอาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เอ้ยโอ้โหโดนกัดก่อน เอากระสุนหมดตอนไหน โอเครีบตายเถอะเดี๋ยวขอ headshot หนึ่งทีปัก โอเค ยิงเข้า ข้างหลังเฮ้ยแล้ว ผมไม่ได้ตามพี่หมีเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะไข่ โอเคช่างมันเถอะผมไม่หิวได้ กูได้แค่หนังมาเดี๋ยวตามพี่หมีก่อนเมื่อกี้ ฝั่งไหน อ้าวลืมซะแล้ว โอเคตรงนี้ตรงนี้นี่ <laughs> พี่หมีไปตายข้างหน้าหรือเปล่านี่ โอเคผมก็ได้อดทนฟาร์มไม้จนถึงที่สุดนะครับ มันน่าจะได้แล้วแหละขาดอีก7ไม้แพงนะครับ ไม่รู้ว่า รอบนี้จะครบหรือเปล่า <laughs> ฟาร์มแบบเป็นชั่วโมงครับ เฮ้ย6อันแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ แล้วเราก็ได้ไม้แพงครบทั้ง50แผ่น ใช้เวลาฟาร์มนานมากเลยโอเคครับเก็บอะไรที่เราไม่ได้ใช้แป๊บเดี๋ยวมาอัปเกรดลงนากันว่าเขาจะเพิ่มอะไรให้เรา จัดมาครับผมพร้อมแล้วแล้วก็ ผมใช้ยังไงประเด็น คือกดใช้ได้เลยเหรอ โอ้ย โอ้โหใหญ่กว่าเดิมครับแล้วก็มี stand ตั้งโมเดลเราเพิ่มขึ้นนะฮะ ว้าวแล้วก็ มันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เอาเหรอแล้วก็ไอ้ อันนี้ยังอยู่โอ้ขายได้ด้วยนะครับอันนี้ของเก่าใช่ป่ะ ขายได้เท่าไหร่ 8,000เลยครับ ลงเก่าแล้วอะ แล้วก็ เดี๋ยวนะมัน อัปเดตโอ้นี่อันเก่าครับ มันสามารถขายได้เลยใช่ไหมขายแล้วไอ้โรงนานี้ไม่หายไปใช่ปะ กระเป๋ากับอะไรก็เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ที่ขายของ จากแรปเหมือนเดิมครับกระสุนปืนปงปืนเหมือนเดิม แค่อัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะแล้วก็ เหมือนเดิมเลย เพิ่ม stand มาแค่นี้เบอร์รี่ มีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าบ้านเราก็เหมือนเดิม โรงนาอัปเดตครับโอเค โรงนาน่าจะมีแค่นี้ครับ หมดละหมดการอัปเดตแล้วก็ผมก็ หมด <laughs> หมดเวรหมดกรรมที่จะไปฟาร์มไม้มาอัปเกรดครับเดี๋ยวผมขายนี่แล้วกันได้เท่าไหร่ 8,000 จริงหรือเปล่า แล้วมันคงไอ้นี่คงไม่หายใช่ไหม เพื่อคงไป save ก่อนแล้วกันนะครับ ขายแล้วกัน 8,000 ใช่ปะ อาจจะขายในนี้ไม่ได้ ต้องมาขายในนี้ขายใน shop ผมพร้อมจะขายแล้ว ปั๊บโอ้โหได้ 10,000รวยขึ้นมาทันตาเห็นนะครับเราซื้ออะไร 10,000 10,000ผมอยากได้ปืนอยู่นะ ปืนแล้วดูราคาปืนที่เขาขายนะครับ เฮ้ย 7,000 shotgun แต่ผม ไม่รู้ไปใช้อะไร shotgun มันใช้ ฆ่าหมีระยะประชิดก็ได้นะแต่ ส่วนมาก พวก sniper อาจจะดีกว่า เดี๋ยวผมว่าไปดูชุดก่อนดีกว่าเสื้อเกราะครับ 4,000 กระเป๋า10,000เหรอโอเคผมขอเสื้อเกราะ เพื่อแบบใส่ของอะไรได้เยอะครับ ปักจัดมาเลย 7,000 ยัดไปนี่ครับ เพิ่มของได้เยอะเชียว แล้วก็มีอะไรเหลือบ้าง ได้ 7,000 เหรอ โอ้โห 7,500 พอดีครับ โอเคจัดมาครับช็อตกัน แล้วก็ใส่ นี่ พร้อมกระสุนที่ติดตัวมาหรือเปล่าไม่มีกระสุน เอาละทีนี้เราก็ได้นี่กระสุนช็อตกันมาแล้ว พร้อมที่โหลด ยัดใส่หัวก่อน เฮ้ยอย่างชอบ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไร เอ๊ะก็เจอ เฮ้ยเสียงโคตร เอ้ยจุ๊บ มันเหมือนมันไม่แรงเลยไอ้ช็อตกันเราอะ โอ้โหโอ้มันเป็น100 นัดหรือเปล่า ไม่รู้อะ โอเค สรุปมันยิงเล่นๆได้นะ <laughs> ผมยิงเล่นอะแต่ประเด็นคือมันไม่แรง น่าจะใช้แบบ headshot นัดเดียวหรือเปล่าแบบอัดระยะประชิดเลยครับ แต่ตัวนี้คือ ไม่อะ อาจจะ เสียงอะไรอีกเสียงอะไรเสียงหมูแน่นอนครับเสียงแบบนี้ มา ล่าหรือเปล่า โอเคไม่น่าจะมาทางนี้ครับ เฮ้ยมันมาเอาพอดีเอาดิ ผมรออยู่นะ มาเลยครับเขาบอกแอทแทก ยัดเฮ้ย ยัด ยัด <laughs> เฮ้ยยิงหมู3-4 ทีเลยครับกลัวจะแตก คือผมไม่ค่อยจะยิงมันไม่ค่อยดอกหัวให้ผมว่าน่าจะเป็นเพราะแบบ เรายิงโดนหัวแล้วแบบหัวมัน แตกมันก็เลยแบบไม่ไหวเอ้ยเอาเลยเนี่ย ปัก อาจจะเดี๋ยวนะ หาย หายเลย เฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว ยิงไม่โดน <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงสเน็ก อาจจะเอาไม่ใช่ใบไม้นี่ว่า อยู่ใกล้นี้แหละครับ นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าอ้าวใช่ครับ นี่ เหรียญตราอีกหนึ่งเหรียญนะฮะก็คือ snake อ่ะละผมเก็บไม่ได้หรือ เอา เฮ้ยไม่ได้ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นเพราะโอ้นี่ไงเก็บ อ้าวได้มาแล้วโอ้ขายได้200เลยครับ เฮ้ย เราเดินหางูผมว่าน่าจะดีเลย <laughs> 200เลย โคตรเยอะ อีกามันได้แค่60มันเป็นสัตว์หายากชัวร์ครับ นานๆทีอ่ะในทุ่งเสียงอะไรวะ เสียงไร เสียงอะไรอ่ะ ชะ เฮ้ย เฮ้ยโดนเมื่อกี้โดนนะ เฮ้ยแย่จะกระสุนหมดกระสุนหมดดิ ช็อตกันตามได้ปะ เฮ้ยเอาได้อยู่นะ แต่ไม่ตายโหลดทันไหมเนี่ย โอ้ย ตายยากจริงพี่ <laughs> อะไรกันครับนี่ต้องอัปเกรดปืนหรือเปล่า เฮ้ยแต่มาแถวนี้รู้สึกว่า สัตว์เยอะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้เนื้อไม่ได้หัวไม่ได้เขาอะไรเลย งูงูงูตามหางูดีกว่า ไม่เจอ หายากนะ โอเคพ่อค้าตลาดมืดมาแต่ผม เสียงฟังไหน ยิงสุ่มเล่นเฉยๆโอเคก็สำหรับ Project Hunt ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ด้วยเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันครับ ก็อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราจะไปฟาร์มของที่แบบ เยอะๆผมบอกเลยว่ามันใช้เวลานานจริงนะครับแล้วก็ ไอตัว stuff ของสัตว์ที่ผมหาได้ตอนนี้ก็คือมีแค่หมาป่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกว่าจะมี หัวผมหาหัวมันมาได้ เฮ้ยทำไมเองมัน ชอบไอ้นี่จริง โอเคปล่อยเอาไปแล้วกัน หมูผมมีหัวอยู่นี่ครับหัว แล้วก็เดี๋ยวเอา ลองไปทำหมูเพิ่มแล้วกันนะครับ ได้มาเลยเสียตังค์300ก็ไม่เป็นไร ก็ นี่ครับเราเดี๋ยวเราย้าย หมาป่าเรามานี่ใส่ข้างๆกัน อ้าวแล้วนี่ไม่หายเลย <laughs> ติดค้างอยู่ตรงนั้นเลย โอเคก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอาจจะเป็น part สุดท้ายก็ได้ก็ ถ้าไม่เป็น part สุดท้ายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีแล้วกันนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปครับ